อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเกิดขึ้นจากพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงตั้งพระราชหฤทัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานอุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้แนวพระราชดำริของทั้งสองพระองค์ผ่านองค์ความรู้เรื่องป่าและน้ำซึ่งนำมาเป็นแนวคิดหลักในการออกแบบสวนพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่าป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำที่สำคัญอุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้เป็นสถานที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถประพิษพระราชฐานไว้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของมนุษย์กับธรรมชาติและเป็นปอดแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพมหานครเสริมสร้างคุณภาพชีวิตทั้งด้านร่างกายและจิตใจเป็นสถานที่ศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมเพื่อเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป สอดคล้องกับพระปฐมบรมราชองค์การของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราจะสืบสารรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปพื้นที่อุทยานเฉลิมพระเกียตรติเป็นที่ดินในพระปรมาภิไธัพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้เป็นสวนสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขแก่ปวงชน ครอบคลุ่มพื้นที่279ไร่โดยเริ่มพัฒนาแบบตั้งแต่พุทธศักราช2561คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในพุทธศักราช2567อุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้เป็นที่ตั้งของพระบรมราชานุสาวรีพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถะพิตซึ่งเป็นหัวใจและศูนย์กลางของอุทยาน ด้วยสำนึกในพระมหาการุณาธิคุณอุทยานเฉลิมพระเกียรติจึงมีแนวคิดการออกแบบที่เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระบรมราชานุสาวรีรัชกาลที่9บ่อน้ำเลขกเก้าสพานเลขกเก้าสพานหยดน้ำพระไทยสพานไม้เจาะบากง น้ำพระราชหฤทยัยด่งสายน้ำที่หล่อเลี้ยงคนไทยมาตลอด70ปีสวนแห่งนี้สะท้อนหลักการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ ยังออกแบบให้เป็นพื้นที่รองรับน้ำหรือแก้มลิงในยามวิกฤตจ,จากอุทกภ,ภัยอีกแห่งของกรุงเทพมหานครอุทยานเฉลิมพระเกียรติรมรือนด้วยต้นไม้ใหญ่ราว4,500ต้นจัดวางคล้ายคลึงป่าธรรมชาติปลูกไม้ที่มีความหมายและมีประโยชน์เช่นการปลูกพืชกรองฝุ่นการปลูกไม้โตเร็วเพื่อสร้างร่มเงา ต้นไม้ประจําจังหวัดไม้หายากและพืชบำบัดน้ำสร้างระบบนิเวศที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนนอกจากจะให้ความรู้หลากมิติที่เข้าถึงได้ง่ายผู้คนยังได้รับความสุขจากธรรมชาติภายในสวนยังมีเส้นทางเดินและวิ่ง ทางปั่นจักรยานรายล้อมด้วยทัศนียภาพที่งดงามมีสนามออกกำลังกายกลางแจ้งลานกิจกรรมและนันทนาการลานริมน้ำร้านค้าจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มลานจอดรถและส่วนอำนวยความสะดวกมีการใช้พลังงานทดแทน รวมถึงใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาบริหารจัดการเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนวีดิทัศน์นี้คือภาพรวมของอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาศประพิศสวนแห่งความสุขและความยั่งยืน